กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบผมผม MidtionG นะ วันนี้เราอยู่ใน Outriders นะครับ วันนี้ไม่ได้ได้มาเล่นให้ดูนะ แต่ว่ามาทำคลิปเกี่ยวกับปืน Legendary ครับ ที่ชื่อว่า Amber Vault นะ หน้าตาปืนครับเป็นแบบนี้ครับ หมุนหมุนติ้วๆนะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูด้านใต้ปืนนะ ใต้ magazine นะนี่ประมาณนี้นะ เห็นไหมครับปืนเหมือนหน้าตาเหมือนก้อนเนื้อผสมหินยังไงก็ไม่รู้หรือแร่เนี่ย ผมก็ไม่ไม่ชัวร์นะ มีผ้าติดด้วยนะ โอเค มารายละเอียดของปืนครับ ปืนเป็นปืน double gun นะ เป็น Legendary นะครับ โดยตัวปืนนี่เขาจะมี stat ที่ค่อนข้างดูดีในเรื่องของความแม่นยำแล้วก็ความนิ่งนะ ระยะก็กำลังดีเลยแหละ status ปืนนะครับ ในส่วนของพื้นฐานของปืนนะ เขาให้กระสุนมา หกสิบ นัดนะครับ ใน magazine การลั่นกระสุนนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ แล้วก็การ reload นะครับ ให้มา สองจุดเจ็ด วินาทีนะครับ critical โดยรวมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแบบ auto นะครับ ส่วนค่า status ในส่วนของการสุ่มที่ออกมาจากปืนนะครับ ปืนนี้ผมได้เจาะเกราะมา สิบเจ็ดจุดห้า นะ Healing Receive นะครับ ผมได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะ ส่วน Close Range นะครับ damage นะ damage ระยะใกล้นั่นเองนะครับ คือ ห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในส่วนของ mod นะครับ ที่เขาให้มานะครับ ก็คือ Killing Speed กับ Brain Eater นะ ถ้าผมออกเสียงผิดไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับใน Killing Speed นะครับ คือเมื่อเราจัดการศัตรูด้วยการยิงนะครับ จะได้ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ แล้วก็จะ stack สูงสุดได้ สาม ครั้งนะครับ ในการฆ่านะครับ ส่วน Brain Eater นะครับ เมื่อเรา Critical นะครับ มันจะทำให้กระสุนที่เรายิงออกไปเนี่ย ไม่เสียนะครับ ไม่เสียไป ถ้าติด Critical นะครับ คือเราไม่เสียกระสุนในการยิงนั่นเองครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของ Amber Vault นะครับ ชื่นชอบยังไงก็กด like Subscribe ได้นะครับ ถ้าติชม คอมเมนต์ ก็พิมพ์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับผมวันนี้ MidtionG นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอปืนทองกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ